iPhone หก เอส Plus จับมาอัปเดต iOS สิบห้า เนี่ย จะยังคงใช้งานไหวจริงๆ ใช่ไหม แล้วได้ใช้ฟีเจอร์อะไรครบๆกับเขาหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ไอซ์มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ถือว่าเป็นการต่ออายุนะครับสุดๆเลยสำหรับตัวของ iPhone หก เอส หก เอส Plus แล้วก็ iPhone SE รุ่นที่หนึ่งนะครับผมที่ยังคงสามารถจะอัปเดต iOS สิบห้า ได้นะฮะซึ่งตัวเต็มเนี่ยที่สามารถอัพได้นะครับเขาจะปล่อยมาในช่วงเดือนกันยาให้ทุกๆคนเนี่ยที่ใช้งานได้อัปเดตกันนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยตี๋ไอซ์นั้นได้ลองอัปเดต iOS สิบห้า ตัว beta กับตัวของ iPhone หก เอส Plus เรียบร้อยแล้วแล้วเราอยากจะมาดูกันว่า เอ๊ะ มันได้ไปต่อเนี่ย พอเอามาอัพจริงๆเนี่ย มันยังใช้งานได้ไหวจริงๆใช่ไหมเออ แล้วฟีเจอร์ต่างๆที่เขาชูมาเนี่ย สามารถใช้ได้กับเขาหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ไอซ์มาลองให้ทุกๆคนได้ดูกันแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันกด subscribe กดไลค์ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้มาอัปเดตเทคนิคดีๆแบบนี้ อัปเดตรีวิวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันนั่นเอง แล้วฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนิดนึงเผื่อมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตเนี่ยก็จะได้เข้ามาดูแบบรวดเร็วรวดเร็วนั่นเองนะครับผม โอเค และนี่ก็คือ iPhone หก เอส Plus นะครับผมที่อัปเดตเป็น iOS สิบห้า เป็นที่เรียบร้อย นี่ได้ให้ดูเลยนี่ฮะถึง iOS สิบห้า เป็นรุ่นล่าสุดนะร่าวรุ่นล่าสุดเออ ถึงเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอเคถ้าอัปเดตเป็น iOS เวอร์ชันสิบห้า แล้วเนี่ย iPhone หก เอส ที่เขาบอกว่าโอเคยังเป็นรุ่นสุดท้ายที่ได้ไปต่อนะยังไหวอยู่หรือเปล่านะครับอย่างแรกที่เราจะไปดูเลยแน่อันนี้คือเรื่องของการแจ้งเตือนแน่นอนมีการเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นแบบใหม่ที่มีไอคอนใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ได้เหมือนกันเลยนะครับผมเรื่องการแจ้งเตือนอ่ะฮะไปในเรื่องของโหมดโฟกัสที่ Apple เขาชูมานะครับว่าสามารถตั้งค่านู่นนี่นั่นการแจ้งเตือนให้มีความยืดหยุ่นตั้งค่าเองอะไรแบบนี้มีหรือเปล่านะครับ พามนี่ก็จะเห็นว่ามีโหมดโฟกัสขึ้นมาให้เราสามารถเลือกได้อันนี้ก็ทำได้นะครับผมว่าจะเป็นห้ามรบกวนขับขี่เวลาทำงานอะไรต่างๆหรือว่าจะสร้างเองก็ได้นะ ว่าแบบเวลาเล่นกงเล่นเกมอะไรแบบนี้นะครับผมตั้งเป็นตัวเองได้เลยอันนี้ทำได้นะครับโฟกัสทำได้อ่าเวลาแบบเราอยากจะเล่นเกมไม่อยากให้มีแจ้งเตือนโผล่มาอยากให้ใครเฉพาะอะไรเงี้ยไปดูที่ตัวของ FaceTime บ้างดีกว่าอ่าเพราะว่า FaceTime ตัวนี้เนี่ยทาง Apple เขาก็ชูนะว่า iOS สิบห้า เนี่ย FaceTime ดีขึ้นเก่งขึ้นเจ๋งขึ้นนะแบบว่ารองรับตัวของ Spatial Audio ตัดเสียงรบกวนจากไมค์เออรองรับโหมด Portrait ด้วยหน้าชัดหลังเบลอ ดูดิจะได้ไหมนะครับ ทึถึงไปที่ FaceTime อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงจากคราวที่แล้วนะครับที่เดี๋ยวไอ้เอาลองจับของจริง iOS สิบห้า นะที่โทร FaceTime แล้วมันโทรไม่ได้เนาะมีคนบอกขึ้นมาว่าเต้องเปลี่ยนชื่อนะครับผมเปลี่ยนชื่อคนโทรเนี่ยหรือว่าเปลี่ยนชื่อเบอร์ติดต่อที่อยู่ในเครื่องเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษซะก่อนนะครับถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะเกิดบั๊กแล้วก็ค้างแล้วก็จะโทรไม่ได้นั่นเองนะฮะอันนี้พอเข้ามา FaceTime นะครับผมเราสามารถสร้างลิงก์ได้อันนี้สามารถสร้างลิงก์ได้ให้คนที่ไม่ใช่ iPhone เนี่ยสามารถ FaceTime กับเราได้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวลอง FaceTime ดูว่าจะมีฟีเจอร์อย่าง Portrait Mode แล้วก็ตัวของระบบเสียงไมค์เพื่อโฟกัสเสียงพูดอะไรแบบนี้ทำได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวลองโทรไปดูนะ อ่ะ โอเคอันนี้คือโทรได้แล้วนะครับผมโทรได้แล้วนะก็คือต้องเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับแต่ตัวของฟีเจอร์ที่บอกว่าสามารถแชร์หน้าจอได้อะตอนนี้มันยังกดไม่ได้นะครับไม่รู้ว่ามันจะแชร์หน้าจอได้ยังไงนี่มันแชร์ไม่ได้นะส่วนในเรื่องของถ้าเป็นโหมดที่ชื่อว่าโหมด Portrait หน้าชัดหลังเบลอถ้าเราลองเรียก Control Center มานะครับผมมันจะไม่มีขึ้นมาเลยว่าโหมดกล้องเอฟเฟกต์กล้องอะไรแบบนี้หรือว่าเอฟเฟกต์เสียงอ่ะถ้าไปดูคลิปนั้นนะครับมันจะมีขึ้นมาเลยว่าเอฟเฟกต์ของกล้องเอฟเฟกต์ของเสียงให้มันสามารถแยกทรงแยกเสียงทำให้เสียงชัดเจนตัดเสียงรบกวนออกไปแบบนี้เออในตัวของ iPhone หก Plus ไม่มีนะครับผมไม่มีฟีเจอร์นั้นเลยนะโอ้โห ซึ่งฟีเจอร์นั้นเป็นฟีเจอร์ที่ชูมาเหมือนกันนะครับในตัวของ FaceTime ประมาณนี้ โอเคขอบคุณครับต่อจากเรื่องของ FaceTime นะครับไปดูที่แอป Photo กันบ้างหรือแอปอัลบั้มรูปภาพนั่นเองที่เขาบอกว่าในตัวของ iOS สิบห้า เนี่ยจะมีการ สร้างโหมดรูปภาพ ให้เหมาะสมกับเราอะไรแบบนี้เวลาประมวลผลภาพนะครับผมนี่สำหรับคุณอะไรแบบนี้เขาก็จะประมวลภาพในแต่ละวีคในแต่ละอดีตที่ผ่านมามาใส่เพลงใส่อะไรต่างๆให้ปรับเองได้อันนี้ก็เหมือนว่าจะทำได้อยู่นะทำได้ไหมทำได้แหละ อ่าฮะ มีเพลงไหม อือหือ ประมวลผลภาพให้นะครับสามารถเลือกเพลงได้อันนี้ก็ทำได้เหมือนกับรุ่นใหม่ๆนะครับผมอ่าโอเคฟีเจอร์นี้ทำได้นะฮะ แล้วถ้าเราไปดูตัวของฟีเจอร์ที่บอกรายละเอียดนะเกี่ยวกับตัวภาพต่างๆที่ ตี๋ไอพูดไปในตัวของฟีเจอร์ลับว่ามันสามารถดูรายละเอียดภาพได้นะครับว่าตัวนี้ถ่ายมาจากอะไรเหมือนจะมีอยู่นะเหมือนจะมีอยู่นะครับผมปัดขึ้นมาฟึ๊บ อ่าอันนี้ก็มีมาให้นะครับผมบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของภาพต่างๆเขาก็มีมาให้อ่าโอเคถัดไปถัดไปฟีเจอร์ที่ Apple เขาก็ชูอันนี้เหมือนกันก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Live Text นะฮะที่เราสามารถจะเอากล้องเนี่ยไปจ่อไปส่องกับตัวของข้อความต่างๆแล้วก็ดึงออกมาเป็นข้อความได้เลยนะจากภาพออกมาเป็นข้อความไปก๊อปวางนู่นนี่นั่นทำได้เลยรุ่นนี้ทำได้ไหมเดี๋ยวลองไปดูกันที่แอปกล้องนะครับผม แล้วก็เอาไปส่องกับตัวของ text อะไรสักอย่างหนึ่ง จะมี อันนั้นขึ้นมาเหมือนรุ่นใหม่ๆไหม ไม่มี ไม่มีนะครับผมเหมือนจะไม่สามารถดึงตัวข้อความออกจากรูปได้นะครับผมไม่ขึ้นมาเลยนะครับผมทำงานไม่ได้ฟีเจอร์นี้ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ชูเลยนะเนี่ย iPhone หก เอส Plus นะฮะก็ยังใช้งานฟีเจอร์นั้นไม่ได้ตัวของ Live Text นะครับโอเคถ้าไอฟีเจอร์นี้ใช้ไม่ได้ตัวของฟีเจอร์ดึงเทคจากรูปภาพก็น่าจะใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเอาเป็นว่าโอ้โห Live Text ใช้ไม่ได้นะจ๊ะอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับผมก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนตัวของแอปสภาพอากาศหรือว่าแอปพยากรณ์อากาศอะไรแบบนี้เอออันนี้ลองเข้ามาดูนะครับ ก็มีการปรับปรุงหน้าตาของแอปอยู่เหมือนกันกับตัวของรุ่นใหม่ๆนะครับผมมีการปรับเปลี่ยนหน้าตาให้ดูเอ่อเขาเรียกว่าไงมินิมอลดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมสามารถดูแผนที่อุณหภูมิได้เหมือนเหมือนกันนั่นเองอันนี้สามารถดูได้นะครับผมในแอปตัวของสภาพอากาศใช้งานได้นะฮะส่วนของแอปกระเป๋าตังเป๋าตังอันนี้ตี๋ไอซ์ไม่สามารถลองให้ได้ว่ามันจะมีตัวของเก็บ home คง home key อะไรแบบนี้ได้ไหมนะครับเพราะว่ายังไม่รองรับในประเทศไทยอันนี้ไม่แน่ใจยังลองให้ไม่ได้นะครับส่วนฟีเจอร์ถัดมาฟีเจอร์แผนที่ที่เขาบอกว่าในตัวของ iOS สิบห้า เนี่ยจะมาเป็นแบบ สามดี ทรีดี ให้ดูแบบสวยสดงดงามอะไรประมาณนี้เราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็น ทรีดี เหมือนกับรุ่นใหม่ๆไหมต้องย้ายไปในประเทศฝั่งอเมริกานะถึงจะมีนะครับประเทศไทยยังไม่มีนะแบบ สามดี นะครับอ่ะไปซานฟรานซิสโกแล้วกันซึ่งตัวของ iPhone สิบสอง ที่ตี๋ไอซ์ลองเล่นครั้งแรกเนี่ยมันมีแบบ สามดี นะอันนี้มีไหมเนี่ยพึ่งแฟล แววไม่มีแม้แต่ตัวเลือก สามดี ขึ้นมาเลยนะครับผมเพราะปกติ iPhone สิบสอง อาจจะมีคำว่า สามดี แล้วก็เปิดเป็นโหมด สามดี ได้แต่ iPhone หก เอส ไม่มี สามดี นะจ๊ะได้อะไรกับเขาบ้างเนี่ยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของ iPhone หก เอส ใช้ชิปเป็น เอ เก้า ที่รู้สึกว่ามันก็ยังมีความแรงอยู่ในระดับหนึ่งแต่ก็อาจจะขาดตัวของชิปที่ชื่อว่า Neural Engine นะครับเป็นชิป เอ ไอ ของทาง Apple ที่มาช่วยพัฒนาการเรียนรู้การใช้งานอะไรเนี่ยมันจะเป็นชิปที่ช่วยเสริมตรงนี้นะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีชิปตรงนั้นเลยทำให้ฟีเจอร์หลายๆอย่างขาดหายไปนั่นเองแล้วอย่างตัวของ Safari อ่า Safari ก็ได้อัปเดตนะครับได้อัปเดตเป็น Safari แบบใหม่ที่ตัวของค้นหาเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับผมสามารถสลับอะไรแบบเนี้ยเออก็ถือว่าทำได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะสามารถใช้ฟีเจอร์ลับๆที่ไอเคยบอกไปก็คือสามารถเข้าเว็บที่โดนบล็อกได้เหมือนกันนะครับผมแต่ตรงนั้นอาจจะต้องอัปเดตเป็น iCloud ที่ต้องซื้อเป็น สามสิบห้า บาทขึ้นไปก่อนนะครับผมถึงจะใช้งานตัวของการเข้าเว็บที่โดนบล็อกได้อันนั้นน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของแอปต่างๆนะครับ Facebook ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหา ส่วนของแอปธนาคารเข้าตัวของ MyMo ดูซิ ถ้าใครใช้ธนาคารออมสินโอเคเข้าใช้งานได้อยู่นะครับส่วนถ้าใครใช้เป็นของกรุงไทย อืม เหมือนตอนนี้ของกรุงไทยถ้าเป็น beta ตอนนี้มันยังค้างอยู่นะฮะ แต่ถ้าแบบเอาตัวของเวอร์ชันเต็มน่าจะมีการแก้ไขแล้วล่ะ แต่ตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้เนาะเผื่อใครใช้ iPhone หก เอส หก เอส Plus อะไรอยากจะลองอัพเป็น beta นะครับผมธนาคารกรุงไทยเข้าไม่ได้นะ แต่บางคนบอกว่าตัวของ Lazada ก็เข้าไม่ได้ด้วยนะครับอืมอันนี้ก็ต้องยอมรับกันไปนะยังเป็นตัว beta อยู่นั่นเองก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาลองเล่นๆ ไถๆ ลองดูนะครับว่า iPhone หก เอส หก เอส Plus อะไรแบบเนี้ย พออัพ iOS สิบห้า แล้วเนี่ย มันเป็นยังไงใช้งานฟีเจอร์ตรงไหนได้ไหม ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่ อันนี้อาจจะบอกให้ไม่ได้ว่ามันไหลขนาดไหนนะครับผม เพราะว่าตัวของ iPhone หก เอส Plus ที่ตี๋ไอใช้อยู่เนี่ย มันก็มีอายุอานามมาตั้งแต่สมัยตอนมันออกมาใหม่ๆแล้วนะครับผมตัวสุขภาพแบตเตอรี่มันก็ลดมาเยอะพอสมควรเหมือนกันเลยเทียบในเรื่องของแบตเตอรี่ให้ไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันในเรื่องของฟีเจอร์เผื่อใครดูคลิปก่อนหน้านี้ของ ตี๋ไอแล้วอยากจะได้ฟีเจอร์ตรงนั้นเนี่ยรีบอัพเลย ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าแบบนี้อาจจะไม่ได้ฟีเจอร์ใหม่ๆแบบนั้นนะครับผมก็ต้องทำใจกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็ถึงแม้ว่า iPhone หก เอส หก เอส Plus นะครับแล้วก็ iPhone เอส อี รุ่นที่หนึ่งเนี่ยจะได้อัปเดตเป็น iOS สิบห้า ก็จริง แต่ตัวของชิปที่อยู่ใน iPhone พวกนี้นะครับผมเป็นชิปที่มันเก่าจนจนรู้สึกว่าเก่าจนเกินไปแล้วไม่ได้มีชิปใหม่ๆที่เรียกว่า Neural Engine นั่นเองนะครับผมทำให้มันไม่สามารถใช้งานในบางฟีเจอร์ที่ Apple เนี่ยเอาเป็นจุดชูในตัวของ iOS สิบห้า นี้ด้วยซ้ำเลยนะครับผมเลยรู้สึกว่าเออโอเคมันมันก็ถือว่ายังยังคงได้ไปต่อแหละยังคงได้ไปต่อนะแต่เสียบางฟีเจอร์ที่มันเด่นๆไปเท่านั้นเองนะครับผมอ่ายังคงแบบว่าโอเคเรื่องความปลอดภัยยังคงได้อัปเดตอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับผมใครที่ใช้ iPhone หก เอส หก เอส Plus หรือว่า iPhone เอส อี อยู่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะอัพ iOS สิบห้า อยู่ไหมหรือว่าโอ้เฉยๆมันก็เหมือนกับ iOS สิบสี่ อะไรประมาณนี้ก็คอมเมนต์มาเล่าให้ตี๋ไอฟังนิดนึงแล้วกันนะครับผมคนอื่นๆจะได้เข้ามาอ่านแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันนะครับในเรื่องของตรงนี้เนาะและเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับผม iOS สิบห้า ที่ตี๋ไอใช้อยู่ตอนนี้นะครับเป็นแบบนักพัฒนานะครับผมเป็นแบบ beta ด้วยนะยังคงมีเรื่องของบั๊กต่างๆอะไรเยอะแยะมากมายอยู่นะฮะยังคงต้องรอต่อไปนะของจริงจะมากันในช่วงเดือนกันยาตุลาให้เราได้ใช้งานกันแน่นอนก็อาจจะอดทนรอเหอะใครที่อยากจะได้นะครับก็ต้องรอในช่วงนั้นกันนิดหนึ่งแล้วกันนะฝากไว้ด้วยแล้วกันช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะฮะเผื่อมีใครที่กำลังรออยากจะอัปเดต iOS สิบห้า เต็มทีเนี่ยใช้งาน iPhone หก เอส หก เอส Plus หรือว่า เอส อี อยู่เนี่ยอยากจะรออัพเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าโอเคพออัพไปแล้วเนี่ยใช้ฟีเจอร์ไหนได้บ้างใช้ฟีเจอร์ไหนไม่ได้นะครับผมฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ